ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง เป็นอาคารสองชั้น ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีพื้นที่อยู่ภายในบริเวณวัดหนองขุนชาติ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ โดยได้รับความเมตตาจากพระราชอุทัยโสภณ เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี และเจ้าอาวาสวัดหนองขุนชาติ มอบที่ดินและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง เปิดให้บริการทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ มีบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวนหนึ่งอัตรา ภายใต้จุดเน้นการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ด้านส่งเสริมการเรียนรู้และสนับสนุนการร่วมสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการเรียนรู้ สนใจใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ มีกระบวนการทางสังคมที่ส่งเสริมให้บุคคลและชุมชน เกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดทำระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Digital Learning Platform ที่รองรับแพลตฟอร์มการเรียนรู้แห่งชาติของกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งแอปพลิเคชันหรือสื่อดิจิทัล ที่มีคุณภาพครบวงจร ในช่องทางเรียนรู้รูปแบบต่างๆ เช่น ออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอร์ เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้านพัฒนาความพร้อมในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ อาทิ การสร้างความพร้อมด้านเทคโนโลยี และการสื่อสารของหน่วยจัดการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมพื้นที่ในการให้บริการประชาชน รวมทั้งสนับสนุนความร่วมมือในการสร้างมาตรการ ส่งเสริมภาคเอกชนในการลงทุนด้านการศึกษาและการเรียนรู้ ด้านพัฒนารูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านและพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและทั่วถึง และสอดคล้องกับภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมทันสมัยมาใช้ในการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สร้างและประสานความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่ายและชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้รูปแบบต่างๆรวมทั้งจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบทุกที่ทุกเวลาบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้และการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนในชุมชนโดยทำหน้าที่เป็นทั้งผู้จัดการทรัพยากรสารสนเทศผู้ให้บริการและส่งเสริมการเรียนรู้รวมทั้งผู้เชื่อมโยงกับชุมชนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนห้องสมุดประชาชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชนโดยมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่หลากหลายและในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางได้ดำเนินการจัดให้บริการให้กับประชาชนผู้รับบริการดังนี้ด้านการปฏิบัติการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางโดยบรรณารักษ์ได้จัดหาคัดเลือกวิเคราะห์จำแนกหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศประเภทสื่อสิ่งพิมพ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่หลากหลายตรงตามความต้องการของผู้รับบริการโดยการจัดทำแบบสำรวจความต้องการจัดทำรายการบรรณานุกรมดัชนีสาระสังเขปบันทึกลงในระบบเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและให้บริการมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานด้านไอทีในการพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศให้ทันสมัยตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การใช้ห้องสมุดและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ให้บริการยืมคืนหนังสือสื่อผ่านโปรแกรมระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันให้บริการคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ไอแพด อินเทอร์เน็ต ไวไฟ พร้อมให้คำแนะนำและบริการตอบคำถามเกี่ยวกับข้อมูลการใช้ทรัพยากรสารสนเทศภายในห้องสมุดเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้รับบริการด้านการวางแผน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางโดยบรรณารักษ์ร่วมดำเนินการวางแผนการทำงานกับหน่วยงานเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนดดำเนินการวางแผนการทำงานที่รับผิดชอบโดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และความต้องการของผู้รับบริการมีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์พันธกิจการดำเนินงานแผนงานโครงการกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางและดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงานมีการรายงานติดตามและประเมินผลการดำเนินงานพร้อมทั้งจัดทำสรุปผลการดำเนินงานเพื่อนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนาในปีถัดไป ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง โดยบรรณารักษ์และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองฉาง ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายในการจัดบริการเชิงรุกในเขตพื้นที่อำเภอหนองฉาง พร้อมทั้งสนับสนุนส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล บ้านหนังสือชุมชน เช่น การอ่านสร้างสุขสนุกรับโชค โครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space กิจกรรมการปักสบายมอญ กิจกรรม Tour Library กิจกรรมสอนเสริมเพิ่มเติมความรู้ โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับวัยเก๋า โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ในเขตอำเภอหนองฉาง ตลาด ศูนย์การเรียนรู้ตำบล และบ้านหนังสือชุมชน ด้านการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง โดยบรรณารักษ์ได้ดำเนินการดูแลอาคารสถานที่ ให้สะอาดร่มรื่น วัสดุครุภัณฑ์พร้อมให้บริการ โดยบริเวณภายนอกทำความสะอาดทุกวัน ดูแลบำรุงต้นไม้สัปดาห์ละสองครั้ง ตัดหญ้าและตกแต่งต้นไม้เดือนละหนึ่งครั้ง บริเวณภายในทำความสะอาดทุกวันทั้งสองชั้น พร้อมทั้งจัดพื้นที่ภายในห้องสมุด เพื่อให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ ด้านการทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง โดยบรรณารักษ์ประสานการทำงานร่วมกับชุมชน ในด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการร่วมดำเนินงานวางแผนกับหน่วยงานเพื่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาการดำเนินงานห้องสมุดดังนี้ คณะอาสาพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี โดยคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยาพร้อมคณะ คณะอาสาพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอหนองฉาง นำโดยนายวัชรินทร์จำปีและนายสมบูรณ์ทิพย์รังสี โรงเรียนเครือข่ายเช่นโรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร โรงเรียนวัดห้วยพระจันทร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานี มีการจัดกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายดังนี้ ร่วมกับศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี หน่วยบริการหนองฉาง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับเด็กศูนย์การศึกษาพิเศษ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับผู้สูงอายุ ร่วมกับคณะครูโรงเรียนวัดห้วยพระจันทร์ จัดกิจกรรมสอนเสริมเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียน ร่วมเป็นวิทยากรในฐานการเรียนรู้กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร
ค่ะ ก็เอ่อห้องสมุดนี้เหรอคะก็เข้ามาใช้บริการบ่อยค่ะเอ่อเนื่องจากว่าที่เนี่ยหนังสือก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีหลากหลายนะคะเอ่ออย่างเช่นเนี้ยหนังสืออย่างเงี้ย การสร้างอาชีพอะไรเงี้ยค่ะก็ชอบเข้ามานั่งค่ะ
สวัสดีค่ะก็เป็นนักศึกษาสกรนะคะก็ส่วนมากนะคะที่จะมาใช้ห้องสมุดแห่งนี้ก็คือจะมาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำรายงานที่คุณครูเขาได้สั่งมานะคะ
สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาใช้บริการที่ห้องสมุดที่นี่นะคะ เป็นประจำค่ะ บางวันก็มาคลุกอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยค่ะ